สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเนาะน้องจากลำปางมาติดเนาะ ก็ขับจากลำปางมาติดเลยนะครับ รถใหม่เลย ไมล์รถอ่าก็ไม่ใหม่เนาะไมล์รถอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับ ผมจะมา โชว์การขโมยให้ดูนะครับอุ๊บอ่า ขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ กดล็อกค้างไว้ กดปุ่มล็อกค้างไว้ สี่วินะครับ ปุ๊บ ถ้าใครมาโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ล็อก <coughs> แต่จะมีไฟเลี้ยวออก รถจะไม่ร้องนะครับ จะมีไฟเลี้ยวออก จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ อ่า จะไม่ร้อง อ่า เดี๋ยวผมจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูก่อน กุญแจนี้นะครับ รถติดเลย ถ้าอยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้าสมมติมีโจรขโมยรถเราไปนะครับ เขาขับรถเราไป เราเห็นพอดี เฮ้ย มันขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ รอแป๊บหนึ่ง รถจะดับนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ อยู่ต่อเมื่อกดปลดล็อก อ่า เดี๋ยวเอา เอากุญแจเสียบไว้ก่อน นี่ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกปิดเสียงให้ดู กดล็อกค้างไว้สี่วิ ใครโดนรถเรารถจะไม่ร้องนะครับ แต่จะมีไฟเลี้ยวออก สมมุติมีคนมาแทงรูกุญแจรถเรา สมมุติกุญแจเรากุญแจผีนะครับ แทงไปปุ๊บ รถจะร้องสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ อยู่ต่อเมื่อกดปลดล็อก ก็วันนี้มาติดอีกคันเนาะ ก็เว็บไซต์ผมนะ เว็บกันขโมยรถ .com ราคาพันสองนะครับ รับประกันที่หนึ่งปีไม่ต้องตัดต่อเนาะ เสียบปลั๊กอย่างเดียวเนาะ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นี่น้องจากลำปางขับรถมาติดที่เชียงใหม่เลยเนาะ โอเคครับครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ ปี ห้าหก ครับขอบคุณครับ